สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการหารกันต่อนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ค่ะก็เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบได้ค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ข้อนี้พร้อมกันนะคะ คุณพ่อมีส้ม สามสิบเจ็ด กิโลกรัม จัดใส่กล่อง เจ็ด กล่อง กล่องละเท่าๆกัน กล่องแต่ละใบมีส้มกี่กิโลกรัม และเหลือส้มกี่กิโลกรัม อ่า อ่านโจทย์แล้วตอบคุณครูได้ไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือกล่องแต่ละใบมีส้มกี่กิโลกรัม และเหลือส้มกี่กิโลกรัมนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยเป็นประโยคคำถามนะคะ และมันมีคำว่าและด้วย ก็คือมีประโยคคำถามอยู่สองคำถาม เราก็ต้องตอบให้ครบทั้งสอง สองคำถามนะคะ อ่า ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกนะคะก็คือคุณพ่อมีส้ม สามสิบเจ็ด กิโลกรัม จัดใส่กล่อง เจ็ด กล่อง กล่องละเท่าๆกันนะคะ อ่า นักเรียน การจัดส้มใส่กล่อง เจ็ด กล่อง กล่องละเท่าๆกัน นักเรียน อ่า เราจะต้องใช้วิธีการอะไร เราจะรู้ว่าแต่ละใบกล่องแต่ละใบมีส้มกี่กิโลกรัมนั้นน่ะ เราก็ต้องเอาส้มไปจัดใส่กล่อง เจ็ด กล่องก่อนใช่ไหมคะ อ่า จัดใส่กล่อง เจ็ด กล่อง กล่องละเท่าๆกัน การจัดการแบ่งครั้งละเท่าๆกัน เราใช้วิธีการอะไรลูก ใช้วิธีการหารนะคะ ดังนั้นเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เลยว่า สามสิบเจ็ด หาร เจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นเราก็หาคำตอบเลย อันดับแรกเราต้องหาว่า เจ็ด หารอะไรได้ สามสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง มันไม่มี เจ็ด คูณอะไรได้ สามสิบเจ็ด เราก็ต้องท่องให้เลยค่ะ เจ็ด หก สี่สิบสอง หยุด เจ็ด หก ได้ สี่สิบสอง มันเลย สามสิบเจ็ด เราก็ย้อนขึ้นไปหนึ่งบรรทัด เอา เจ็ด คูณ ห้า เจ็ด คูณ ห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ เราเอาแน่นอนเราเอา ห้า ไว้ก่อนและ เอา ห้า นะ และจากนั้นหาเศษใช่ไหมคะ เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า เอา สามสิบห้า ไว้ในใจ นับต่อให้ถึง สามสิบเจ็ด ค่ะ สามสิบห้า แล้วก็ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นับได้กี่ครั้งคะ นับได้สองครั้งนะคะ เราก็ตอบ ห้า เศษสอง นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เขียนคำตอบนะคะคำตอบเราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามตัดคำว่ากี่ออกไปนะคะเราก็ต้องตัดทั้งสองกี่เลยนะเพราะมันมี ประโยคคำถามอยู่สองคำถามนะคะดังนั้นเราเขียนคำตอบว่า กล่องแต่ละใบ มีส้มห้ากิโลกรัมและเหลือส้มสองกิโลกรัมนะคะ การตรวจคำตอบนะคะอ่ะเจ็ดกล่องใช่ไหมคะกล่องละห้ากิโลกรัมเราก็เอาคูณก่อนเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าใช่ไหมคะแล้วก็รวมกับสองกิโลกรัมที่เหลือเอาสามสิบห้ารวมกับสองเป็นสามสิบเจ็ดนะคะจะเห็นว่าเท่ากับ จำนวนที่เป็นตัวตั้งเลยนะคะก็คือจำนวนส้มทั้งหมดสามสิบเจ็ดกิโลกรัมนั่นเองค่ะ อ่านโจทย์ข้อที่สองเลยค่ะคุณยายมีแตงโมยี่สิบหกผลต้องการแบ่งให้หยกบอยบีและก้านคนละเท่าๆกันเด็กแต่ละคนจะได้แตงโมคนละกี่ผลและเหลือแตงโมกี่ผลนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเด็กแต่ละคนเนี่ยจะได้แตงโมคนละกี่ผลและเหลือแตงโมกี่ผลนักเรียนจะสังเกตนะคะมันมีประโยคคำถามอยู่สองคำถามดังนั้นเวลาตอบตอบให้ครบทั้งสองคำถามนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือคุณยายมีแตงโมยี่สิบหกผลต้องการแบ่งให้หยกบอยบีและก้านเนี่ยคนละเท่าๆกัน การหาคำตอบนะคะเราก็ต้องมาดูว่าเราจะใช้วิธีการอะไรจะบวกจะลบจะคูณหรือจะหารนะคะอ่านักเรียนก็ต้องมาดู คุณยายมีแตงโมยี่สิบหกผลเนี่ยต้องการแบ่งให้เด็กเนี่ยทั้งหยกบอยบีและก้านเนี่ยจำนวนสี่คนด้วยกันใช่ไหมคะคนละเท่าๆกันการแบ่งครั้งละเท่าๆกันใช้วิธีการอะไรล่ะลูก ใช้วิธีการหารนะคะดังนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์คือยี่สิบหกหารสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมสี่นี่ก็คือจำนวนคนที่แบ่งให้ก็คือหยกบอยบีและก้านเนี่ยรวมทั้งหมดสี่คนนะคะ เราก็หาคำตอบเลย อันดับแรกเราก็ต้องหาว่าสี่คูณจำนวนใดได้ยี่สิบหกถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีเราก็ต้องท่องสูตรคูณให้เลยเลยเราให้หยุดหยุดเราให้ย้อนขึ้นไปหนึ่งบรรทัดนะคะ ท่องสูตรคูณค่ะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดหยุด ไม่มีอะไรเลยที่ท่องได้แล้วได้สี่คูณยี่คูณอะไรได้ยี่สิบหกนะคะเราท่องให้เลยเลยก็คือสี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดเราก็ไม่เอาค่ะเราย้อนขึ้นไปหนึ่งบรรทัดเอาสี่คูณหก สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะอ่ะเราเอาหกไว้ก่อนนะอ่ะสี่คูณหกได้ยี่สิบสี่เอายี่สิบสี่ไว้ในใจนับต่อให้ถึงยี่สิบหก ยี่สิบสี่แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นับได้กี่ครั้งคะ นับได้สองครั้งค่ะ ก็คือหกเศษสองนั่นเอง เราก็เขียนคำตอบเลยโดยเอาสิ่งที่โจทย์ถามนี่แหละค่ะ มาเขียนนะคะ ตอบเด็กแต่ละคนจะได้แตงโมคนละหกผล และเหลือแตงโมสองผลนะคะ ในตรงคำว่าและนะคะ เราหาเศษใช่ไหมคะ นักเรียนก็รู้ว่าเศษเนี่ยมันคือตรงนี้ คือเลขสอง เราก็เอามาใส่เลย การตรวจคำตอบนะคะ เด็กสี่คนได้แตงโมคนละหกผล ก็เอาสี่ไปคูณหกก่อนได้ยี่สิบสี่นะคะ จากนั้นรวมกับแตงโมที่เหลือก็คือสอง เอายี่สิบสี่บวกกับสองก็เป็นยี่สิบหกนะคะ ก็จะเท่ากับจำนวนแตงโมที่มีก็คือยี่สิบหกผลค่ะ ค่ะ ฟ้ามีดอกกุหลาบสี่สิบสามดอก มัดเป็นช่อ ช่อละห้าดอก ฟ้าจะมัดดอกกุหลาบได้กี่ช่อ และเหลือดอกกุหลาบกี่ดอกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือฟ้าจะมัดดอกกุหลาบได้กี่ช่อ และเหลือดอกกุหลาบกี่ดอก สิ่งที่โจทย์ถามจะมีสองคำถามนะคะ เราก็ต้องตอบให้ครบทั้งสองคำถามนะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือฟ้ามีดอกกุหลาบสี่สิบสามดอก มัดเป็นช่อช่อละห้าดอกนะคะ การมัดเป็นช่อช่อละห้าดอกก็คือมัดเป็นช่อช่อละเท่าๆกันเนี่ย เราใช้วิธีการอะไร ใช้วิธีการหารค่ะนักเรียน เราก็เขียนประโยชน์สัญลักษณ์เลย สี่สิบสาม หารห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หาคำตอบค่ะ อันดับแรกต้องหาว่าห้าคูณจำนวนใดได้สี่สิบสาม ถ้าไม่มีนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีการท่องสูตรคูณให้เลย เลยแล้วให้หยุด หยุดแล้วให้ย้อนขึ้นไปหนึ่งบรรทัดนะคะ อ่านักเรียนท่องสูตรคูณแม่ห้าค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า หยุด ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้ามันเลยสี่สิบสามแล้ว เราไม่เอา ดังนั้นเราเอาห้าคูณแปดค่ะ ห้าคูณแปดเนี่ยเราเอาแปดอยู่แล้วชัวร์ๆนะคะ ห้าคูณแปดได้สี่สิบ เอาสี่สิบไว้ในใจ จากนั้นนับต่อให้ถึงสี่สิบสาม สี่สิบแล้วก็สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม นับได้สามครั้งนะคะ ก็คือเศษสามนั่นเอง ดังนั้นเราตอบแปดเศษสามค่ะ เราก็เขียนคำตอบเลยนะคะ เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนให้ครบนะ ก็คือฟ้าจะมัดดอกกุหลาบได้เจ็ด ได้แปดช่อ และเหลือดอกกุหลาบสามดอกนะคะ การตรวจคำตอบนะคะแปดช่อช่อละห้าดอกเนี่ยก็เอาไปคูณกันก่อนแปดคูณห้าได้สี่สิบใช่ไหมคะแล้วก็รวมกับ จำนวนดอกกุหลาบที่เหลือสามดอกนะคะก็เป็นสี่สิบสามดอกนั่นเองก็สี่สิบสามดอกก็จะตรงกับจำนวนที่ฟ้ามีดอกกุหลาบทั้งหมดนะคะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะมีนาทำขนมสามสิบห้าชิ้นนำไปแจกเพื่อนหกคนคนละเท่าๆกันเพื่อนจะได้ขนมคนละกี่ชิ้นและจะเหลือขนมกี่ชิ้นนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเพื่อนจะเหลือขนมคนละกี่ชิ้นและจะเหลือขนมกี่ชิ้นนะมีสองคำถามนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือมีนาทำขนมสามสิบห้าชิ้นนำไปแจกเพื่อนหกคนคนละเท่าๆกัน เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ การที่จะนำขนมไปแจกเพื่อนหกคนคนละเท่าๆกันเนี่ยเราต้องเอาไปทำไมกันคะการจัดการการแบ่งการแจกครั้งละเท่าๆกันด้วยเนี่ยก็คือการหารนั่นเองนะคะเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยสามสิบห้าหารหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เวลาเราหาคำตอบอันดับแรกก็ต้องหาว่าหกคูณจำนวนใดได้สามสิบห้านะคะ อ่าเราท่องสูตรคูณแม่หกเลยหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหกหยุดค่ะหกคูณหกได้สามสิบหกมันเลยสามสิบห้าแล้วเราไม่เอาเราย้อนขึ้นไปหนึ่งบรรทัดเอาหกคูณห้านะคะหกคูณห้าได้สามสิบใช่ไหมคะเราก็นับต่อไปเลยสามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้านับต่อให้ถึงสามสิบห้าก็ได้ห้านะคะดังนั้นเราตอบห้าเศษห้าค่ะ เราเขียนคำตอบนะคะ เพื่อนจะได้ขนมคนละห้าชิ้นและเหลือขนมห้าชิ้นเหมือนกันค่ะห้าเศษห้านะอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นเลขไทยนะคะ ตรวจคำตอบค่ะเพื่อนหกคนนะคะได้รับขนมคนละห้าชิ้นก็จะได้หกคูณห้าเท่ากับสามสิบแล้วก็รวมกับขนมที่เหลือรวมกับอีกห้านะคะก็เป็นสามสิบห้าชิ้นก็ตรงกันกับจำนวนที่มีนาทำขนมทั้งหมดสามสิบห้าชิ้นนะคะก็จำนวนที่เป็นตัวตั้งของโจทย์การหารนั่นเอง นักเรียนอ่านโจทย์ข้อที่ห้าค่ะแป้งมีลูกชิ้นสี่สิบสี่ลูกเสียบไม้ไม้ละหกลูกเหลือลูกชิ้นสองลูกแป้งเสียบลูกชิ้นได้กี่ไม้นะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแป้งเสียบลูกชิ้นได้กี่ไม้อันนี้มีคำถามเดียวนะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือแป้งมีลูกชิ้นสี่สิบสี่ลูกเสียบไม้ไม้ละหกลูกเหลือลูกชิ้นสองลูกนะคะ อ่านักเรียนลูกชิ้น สี่สิบสี่ ลูกเนี่ยเราเอาไปเสียบไม้แล้วมันเหลือสองลูกใช่ไหมคะ ตามที่โจทย์บอกเลยดังนั้นมีลูกชิ้นที่เสียบไม้ทั้งหมดเนี่ยเราก็เอา สี่สิบสี่ เนี่ยไปลบสองก่อนก็จะเท่ากับ สี่สิบสอง ก็คือลบเศษออกซะก่อนนะคะ มีจำนวนลูกชิ้นอยู่ สี่สิบสี่ ลบเศษออกไปก่อนเลยมันจะได้ที่เหลือมันจะได้เป็นจำนวนที่หารกันลงตัวพอดีนะคะเป็นจำนวนที่เสียบไม้แล้วหมดพอดีเพราะว่าเราตัดเศษออกไปแล้วนะคะ อ่าเราก็เอา สี่สิบสอง เนี่ย สี่สิบสอง คือจำนวนที่หักเศษออกไปแล้วนะเอา สี่สิบสอง หารด้วยหกนะคะเอา สี่สิบสอง หารหกนะก็คือจะเสียบไม้ไม้ละเท่าๆกัน อ่าเราก็หาคำตอบซิ สี่สิบสอง หารหก ได้เท่าไหร่ อันดับแรกหาว่าหกคูณอะไรได้ สี่สิบสอง นักเรียนก็ต้องท่องสูตรคูณหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หกคูณเจ็ดได้ สี่สิบสอง ค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะเราก็ตอบเลยแป้งเสียบลูกชิ้นได้เจ็ดไม้ค่ะ วิธีการตรวจคำตอบนะคะลูกชิ้นเจ็ดไม้ไม้ละหกลูกใช่ไหมคะก็เอาเจ็ดคูณหกจะได้เท่ากับสี่สิบสองแล้วก็ไปรวมกับอีกเศษคือสองลูกนะคะสี่สิบสองบวกสองก็ได้เท่ากับสี่สิบสี่ก็คือจำนวนที่แป้งมีลูกชิ้นทั้งหมดในตอนแรกก็คือสี่สิบสี่ลูกนั่นเองค่ะ ข้อที่หกนะคะแก้วมีเงินหกสิบบาทซื้อขนมปังถุงละแปดบาทเหลือเงินสี่บาทแก้วซื้อขนมปังได้กี่ถุงนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแก้วซื้อขนมปังได้กี่ถุงมีคำถามเดียว สิ่งที่โจทย์บอกก็คือแก้วมีเงินหกสิบบาทซื้อขนมปังถุงละแปดบาทเหลือเงินสี่บาทบอกเศษเรามาด้วยนะคะ อ่า เราก็ต้องมาพิจารณาค่ะแก้วมีเงินอยู่หกสิบบาทใช่ไหมคะซื้อขนมไปและซื้อขนมปังไปแล้วเหลือเงินสี่บาทเนี่ยดังนั้นแก้วใช้เงินซื้อขนมปังทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องเอาจำนวนเงินที่มีเนี่ยหักออกจากจำนวนเงินที่เหลือก็คือหักเศษออกไปก่อนนะคะเอาหกสิบลบด้วยสี่ก็จะได้เท่ากับห้าสิบหก ห้าสิบหกนี้ก็จะหมายถึงจำนวนเงินที่ใช้ซื้อขนมปังนะคะเราก็เอาห้าสิบหกเนี้ยแหละค่ะไปหารด้วยแปดเพราะว่า แก้วเนี่ยซื้อขนมปังถุงละแปดบาทถุงละแปดบาทเท่าๆกันเนาะเราก็เอาห้าสิบหกหารแปดอันดับแรกก็ต้องหาว่าห้าสิบหกคูณเอ่อขอโทษค่ะอันดับแรกเราก็ต้องหาว่าแปดคูณจำนวนใดได้เท่ากับห้าสิบหกนะคะเราก็ท่องสูตรคูณแม่แปดเลย แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด คูณ เจ็ด ได้ ห้าสิบหก พอดีเลย เราก็ใส่ เจ็ด นะคะ อ่า แล้วใส่คำตอบค่ะ แก้วซื้อขนมปังได้ เจ็ด ถุงนะคะ ตรวจคำตอบค่ะ ขนมปัง เจ็ด ถุงเนี่ย ถุงละ แปด บาท เป็นเงิน ห้าสิบหก บาท ก็คือเอา เจ็ด คูณ แปด ได้ ห้าสิบหก นะคะ จากนั้นก็รวมกับเงินที่เหลือคือ สี่ บาทนะคะ ก็เอามารวมกันได้ หกสิบ บาท ก็จะตรงกับจำนวนเงินที่แก้วมีอยู่ในตอนแรกนะคะ ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือการแก้โจทย์ปัญหาสามารถทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปมาฝึกทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ค่ะ อ่า นักเรียนดูที่หน้า ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะคะ เขาให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ แก้วตามีซาลาเปา สิบสอง ลูก แบ่งให้เพื่อน ห้า คน คนละเท่าๆกัน เพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละกี่ลูก และเหลือซาลาเปากี่ลูกค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือเพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละกี่ลูก และเหลือซาลาเปากี่ลูก อันนี้เป็นสองคำถามเลยนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคือแก้วตามีซาลาเปา สิบสอง ลูก แบ่งให้เพื่อน ห้า คนคนละเท่าๆกัน การแบ่งครั้งละเท่าๆกัน ก็คือแบ่งให้เพื่อน ห้า คนคนละเท่าๆกันเนี่ย เราต้องใช้วิธีการอะไรในการหาคำตอบคะ ใช้วิธีการหารค่ะ ดังนั้นเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เลย สิบสอง หาร ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า ทีนี้อันดับแรกเราก็ต้องหาว่า ห้า คูณอะไรได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ เราก็ท่องสูตรคูณเลย ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า หยุดก่อน ไม่มีอะไรคูณกันแล้วได้ สิบสอง เลย เราท่องสูตรคูณไปจนเลยใช่ไหมคะ ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า แล้วหยุด มันเลยค่ะ เราไม่เอา เราเอา ห้า คูณ สอง นะคะ อ่า เราก็เขียนไว้ก่อนเลย สอง นะคะ ห้า คูณ สอง ได้ สิบ ใช่ไหมคะ เราเอา สิบ ไว้ในใจนับต่อให้ถึง สิบสอง ค่ะ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง เศษอะไรลูก เศษ สอง นะคะ อ่า เราก็ได้คำตอบข้อนี้แล้วค่ะว่าเพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละ สอง ลูกและเหลือซาลาเปา สอง ลูกค่ะ แพรวมีดอกบัว ยี่สิบห้า ดอก จัดเป็นกำกำละสองดอก แพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กำและเหลือดอกบัวกี่ดอกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแพรวเนี่ยจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กำและเหลือดอกบัวกี่ดอกนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกก็คือแพรวมีดอกบัว ยี่สิบห้า ดอก จัดเป็นกำกำละสามดอกนะคะ อ่า การจัดดอกบัวเป็นกำกำละเท่าๆกันนะคะ ก็คือเราใช้วิธีการอะไรลูก ใช้วิธีการหารเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ ยี่สิบห้า หาร สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันดับแรกเราก็ต้องหาว่า สาม คูณจำนวนใดได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ อ่า เราก็ท่องสูตรคูณเลย สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ไม่มีเลยค่ะ สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เราก็ท่องสูตรคูณให้เลยก็คือ สาม คูณ เก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งมันเลย ยี่สิบห้า เราไม่เอา เราย้อนขึ้นไป หนึ่ง บรรทัด เอา สาม คูณ แปด ค่ะ อ่า เอา สาม คูณ แปด ใช่ไหมคะ ใส่ แปด ไว้ก่อนเลย สาม คูณ แปด ได้ ยี่สิบสี่ เอา ยี่สิบสี่ ไว้ในใจนับต่อให้ถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ดังนั้นใส่ หนึ่ง เป็นเศษนะคะ เราก็ได้คำตอบแล้วค่ะว่าแพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมด แปด กรัม และเหลือดอกบัว หนึ่ง ดอกค่ะ โจทย์ข้อที่สามค่ะ พ่อค้าแบ่งมะนาว สี่สิบสาม ผล ใส่ถุง แปด ถุง ถุงละเท่าๆกัน พ่อค้าใส่มะนาวถุงละกี่ผล และเหลือมะนาวกี่ผลนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือพ่อค้าใส่มะนาวถุงละกี่ผล และเหลือมะนาวกี่ผลใช่ไหมคะอ่าการแบ่งมะนาวใส่ถุง แปด ถุง ถุงละเท่าๆกันเนี่ย เราหาคำตอบโดยวิธีการอะไรลูก การหารดังนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ สี่สิบสาม หาร แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่ะอันดับแรกเราก็ต้องหาว่า แปด คูณอะไรได้ สี่สิบสาม นะคะ ท่องสูตรคูณซิ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด หยุดก่อนค่ะ แปด คูณ หก ได้ สี่สิบแปด ซึ่งเลย สี่สิบสาม แล้ว เราก็ไม่เอา เราหยุดนะคะ เราก็ย้อนขึ้นไป หนึ่ง บรรทัด เอา แปด คูณ ห้า นะคะเขียน ห้า ไว้ก่อนเลย เอา แปด คูณ ห้า แปด คูณ ห้า ได้ สี่สิบ นะคะ เอา สี่สิบ ไว้ในใจนับต่อให้ถึง สี่สิบสาม สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ได้เศษ สาม นะคะเราก็ได้คำตอบแล้วค่ะ พ่อค้าใส่มะนาวถุงละ ห้า ผล และเหลือมะนาว สาม ผลนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ย่ามีขนม สิบสี่ ชิ้น แบ่งให้อ้น เอ และแอม คนละเท่าๆกัน จะได้ขนมคนละกี่ชิ้นและเหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ จะได้ขนมคนละกี่ชิ้นและเหลือขนมกี่ชิ้นใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็ต้องมาดู ตอนแรกเนี่ยย่ามีขนมอยู่ สิบสี่ ชิ้น แบ่งให้อ้นเอและแอมเนี่ยก็คือแบ่งให้สามคนใช่ไหมคะ คนละเท่าๆกัน การแบ่งให้คนละเท่าๆกันเนี่ยเราก็ใช้วิธีหาคำตอบโดยการหารนะคะ เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า สิบสี่ หาร สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นเราก็หาว่า สาม คูณจำนวนใดได้เท่ากับ สิบสี่ นะคะ ท่องสุดคูณเลย สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า หยุดค่ะ มันไม่มีเลย สาม คูณอะไรได้ สิบสี่ เราท่องจนเลยใช่ไหมคะ เลยแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ย้อนขึ้นไป หนึ่ง บรรทัด สามคูณห้าได้ สิบห้า เราไม่เอา เราย้อนขึ้นไปก็เอา สามคูณสี่ได้ สิบสอง นะคะ อ่า เราเขียนไว้ก่อนเลย สามคูณสี่นะ เอาตัวคูณมาเขียน ได้ สิบสอง เราเอา สิบสอง ไว้ในใจนับต่อให้ถึง สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ ได้ สอง ก็ใส่เศษสองเลย ก็คือจะได้ขนมคนละ สี่ ชิ้นและเหลือขนม สอง ชิ้นค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ข้อที่ห้าค่ะ ครูมีเก้าอี้ สามสิบสี่ ตัว จัดเป็นแถวแถวละ หก ตัว ครูจะจัดเก้าอี้ได้กี่แถวและเหลือเก้าอี้กี่ตัวนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือครูจะจัดเก้าอี้ได้กี่แถวและเหลือเก้าอี้กี่ตัวใช่ไหมคะอ่าตอนแรกเลยครูก็มีเก้าอี้ สามสิบสี่ ตัว จัดเป็นแถวแถวละหกตัว ก็คือการจัดแถวแถวละเท่าๆกันใช่ไหมคะอ่าหาคำตอบด้วยวิธีการอะไรล่ะลูก ด้วยวิธีการหารเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สามสิบสี่ หาร หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หาคำตอบค่ะ โดยหาว่า หก คูณอะไรได้ สามสิบสี่ นะคะ เราก็ท่องสูตรคูณเลย หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หยุดค่ะ มันไม่มีเลย หก คูณอะไรได้ สามสิบสี่ นะคะ เราท่องให้เลยก็คือ หก คูณ หก ได้ สามสิบหก มันเลยแล้วเราไม่เอา เราก็ย้อนขึ้นไป หนึ่ง บรรทัด เอา หก คูณ ห้า ค่ะ หก คูณ ห้า ใส่ ห้า ก่อนเลย หก คูณ ห้า ได้ สามสิบ ใช่ไหมคะ เอา สามสิบ ไว้ในใจนับต่อให้ถึง สามสิบสี่ สามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ นับได้ สี่ ครั้งก็ใส่เศษสี่เลยนะคะ ตอบค่ะ ครูจะจัดเก้าอี้ได้ ห้า แถว และเหลือเก้าอี้ ห้า ตัวนั่นเอง อ่าต่อไปข้อที่หกนะคะ ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ ครูจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ค่ะนักเรียนก็อย่าลืมอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์โจทย์ให้ดีด้วยนะคะ ค่ะก็จะมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะ ค่ะทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ